สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเนาะ ที่เห็นดำๆขมึมอยู่นี่นะคะเนาะ <laughs> แม่น้อยเฮ็ดถั่วงอกนะคะเนาะ เฮ็ดไว้นึกว่าแต่กดเครื่องอัดวิดีโอนะคะเนาะบ่ได้อัดค่ะห่อเรียบร้อยนะคะเอาเขาไปเก็บมาเบิ่ง ถึงบางอ้อค่ะว่าบ่ได้เฮ็ดวิดีโอนะคะเนาะ อันนี้คือแม่น้อยเฮ็ดข้ามไว้ได้คืนหนึ่งนะคะเนาะ มาเบิ่งกันค่ะ มาลุ้นกันค่ะ ครั้งแรกนะคะ ที่แม่น้อยเฮ็ดนะคะเนาะ มื้อหนึ่งสามีเพิ่นเว้าเรื่องว่าโอ้ยเพิ่นหาถั่วงอกกินยากเพิ่นว่าสิเนาะแต่ก่อนน่ะมีหลายสิกินซุมื้อเพิ่นว่าสินะคะตั้งแต่สถานการณ์ปิดประเทศหากินยากแฮงว่าซั่นแม่น้อยก็เลยว่าปะเพิ่นเฮ็ดได้แม่น้อยก็ต้องเฮ็ดได้ว่าซั่น <laughs> สิลองเฮ็ดนะคะเนาะลองเบิ่งมาลุ้นกันค่ะกาดีคืนหนึ่งนะคะเนาะแต่ว่าสูตรนี้ก็คือว่าแม่น้อยก็เอาเพิ่นไปแช่น้ำไว้ก่อนคืนหนึ่งนะคะเนาะเพราะว่าแม่น้อยสังเกตว่าการที่แม่น้อยเอาเพาะผักทุกอย่างทุกอย่างเพาะแช่น้ำเพิ่นสามคืนแล้วเพิ่นงอกเร็วเพิ่นเกิดเร็วนะคะเนาะแม่น้อยก็เลยใช้สูตรนี้นะคะว่าถ้าเฮ็ดถั่วงอกเอาไปแช่น้ำข้ามคืนมื้อนึงแล้วมาเฮ็ดแบบนี้อาจจะขึ้นเร็วนะคะเนาะมาเบิ่งกันค่ะแม่น้อยเอาผ้าชุบน้ำห่อไว้นะคะเนาะแม่น้อยสิเอามาหดเพิ่นนะคะเพิ่นเริ่มออกมาซ้ำนี้นะคะเนาะแม่นเฮ็ดสองสั้นนะคะเนาะถั่วงอกแม่น้อยต้นน้อยน้อยต้นจอยนะคะบ่อวบบ่ใหญ่นะคะนะคะบ่ซุ่มบ่สัดนะคะเนาะแม่น้อยก็สิเอาน้ำมาหดเพิ่นนะคะมาพรมเพิ่นเนาะค่ะเนาะแม่น้อยบ่ฮู้ว่าต้องเฮ็ดแบบใดต้องพรมแบบใดต้องหดซุมื้อบ่แม่น้อยบ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะแม่น้อยก็เลยว่าอ่าน่าจะหดเพิ่นซุมื้อนะคะแต่บ่ได้หดหลายเพราะเพิ่นต้องการความชื้นแล้วก็ความร้อนนะคะเนาะและที่นี่ว่าสองสามมื้อมานี้นะคะอากาศอยู่นี่ค่อนข้างที่จะหนาวนะคะนี่ค่ะเขียนสมินะคะเนาะเราไปเบิ่งกันอีกสั้นหนึ่งนะคะแม่น้อยเฮ็ดสองสั้นนะคะสั้นเลยสิเป็นกว่ากันพอๆกันค่ะนี่นี่เป็นมืออ่าถือว่ามือที่สองคืนที่สองการว่าได้รวมมือแรกกับมือแช่น้ำเพิ่นข้ามคืนนะคะเนาะที่เอามาห่อเพิ่นแบบนี้ก็คือคืนแรกนะคะกะเพิ่นขึ้นมาได้ซ้ำนี้อยู่นะคะเนาะนี่ค่ะแต่ว่าทั่วนี่เพิ่นบ่ออกให้บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิสิเป็นให้บ่เนาะค่ะย่านเพิ่นพาเสียอยู่นะคะเนาะแล้วมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงค่ะมันน่ะก็สิเก็บเพิ่นเข้าที่คือเก่านะคะเนาะ หม้อซึ่งนี่แม่ย่าสิเอาทิมนะคะ แม่ย่าสิเอาทิมเพราะว่าแม่น้อยโอ้ซูนกล่องขอโทษได้หลายค่ะ แม่ย่าเพิ่นสิเอาทิมนะคะเนาะทุกครั้งทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในบ้านแม่ย่านะคะถ้าแม่ย่าเพิ่นจะเอาทิมนะคะเพิ่นจะถามแม่น้อยก่อนนะคะว่าน้อยจะเอาบ่ว่าซั่นถ้าน้อยบ่เอาก็คือเพิ่นเอาไป ให้ อ่าให้ว่าไงคะ ให้สถานอ่าบริจาคนะคะเนาะให้ให้ ให้เอาไปให้รัฐบาลนะคะเนาะรัฐบาลบริจาคก็คือว่าคนที่ เคิ้นว่าอย่าง charity บ้านเฮานะคะบ้านเฮาอ่าภาษาไทยบ้านหยังน้อยเนาะแม่น้อยขอโทษหลายๆค่ะ เนี่ยค่ะแม่น้อยก็เลยว่าเอามานะคะเนาะตอนแรกก็แม่น้อยตั้งใจว่าจะเอามาปลูกผักปลูกหญ้านะคะเนาะ ก็เลยได้เอามาเฮ็ดถั่วงอกนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกเทื่อนึงค่ะ นะคะทุกคน มาลุ้นเบิง กับแม่น้อยค่ะ ถั่วงอกเขาไว้แม่น้อยเอาไปหาคืนนะคะเนาะ หาคืนค่ะ เห็นไหมคะ เพิ่นออกกินงามนะคะเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่า คุณภาพเพิ่นจะเป็นแบบใด เพิ่น เพิ่นบ่อวบนะคะเนาะแต่ว่าต้นเพิ่นขาว ยาวอยู่นะคะ ตัวยาวตัวบอนะคะเนาะ มันตัวสั้นก็มีแบบนี้นะคะ แม่น้อยบ่แน่ใจว่าถ้าจะเอาไว้ต่อเพิ่นสิเป็นจั่งใดเพิ่นสิตายบ่เพิ่นสิเน่าบ่นะคะเนาะบ่ฮู้กันนะคะ แต่แม่น้อยก็สิดึงตัวนี้ออกมาไว้แต่ ให้ผู้บ่าวเพิ่นกินนะคะเนาะมื้อนี้ว่าสิ เฮ็ดมาม่านะคะ ใส่ อันนี้เพิ่นแล้วก็ผัดนะคะเนาะ ผัดถั่วงอกนะคะ ค่ะนี่คือหม้อที่สองของเฮานะคะ แม่น้อยรู้สึกว่าหม้อแรกเพิ่นค่อนข้างที่จะงามกว่าหม้อที่สองนะคะเนาะ แม่น้อยก็สิอันนี้ค่ะ ก็สิบ่ล้างเพิ่นบนนะคะเนาะก็สิถอนเอาแบบนี้นะคะ ถอนเอาตัวต้นยาวๆเพิ่นนะคะเนาะ ปานนี้ก็สิรดน้ำเพิ่นต่อนะคะ เอาไว้กินหลายมื้อนะคะเนาะจนกว่าแบบว่าเบิ่งแล้วโอเคเพิ่น เพิ่นเริ่มเน่านะคะเนาะเริ่มเชื้อราขึ้นก็สิเอาถิ่มนะคะเนาะ นี่ค่ะ แม่น้อยก็สิค่อยถอนแบบนี้นะคะเนาะ ถอนเอาต้นยาวนะคะ แบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดล้างตอนนี้เลยนะคะเพิ่นสิมีต้นสั่น ถ้าถ้าเอาไปล้างหมดเลยนะคะเนาะเพิ่นก็สิมีต้นสั่นเนาะค่ะเนาะ หากเพิ่นก็สิค่อนข้างแบบนี้นะคะเพิ่นก็สิหลายนะคะเนาะ มันก็สิถอนเอาแต่ต้นยาวๆให้ที่เพิ่นโผล่แบบนี้เนาะค่ะเห็นบ่คะ แบบว่า เฮาก็สิได้กินโดนนะคะเนาะต้นเพิ่นบ่ทันใหญ่เต็มที่นะคะ เฮาก็ดึงเอาเฉพาะต้นที่มันเพิ่นใหญ่ พอได้กินนะคะ สดแต่ละมื้อนะคะเนาะ แบบนี้เห็นบ่คะ แบบนี้มันก็บ่ยาวดีเนาะค่ะเนาะแม่น้อยสิหาตัวยาวๆนะคะเนาะ รู้สึกว่าหม้อที่สองเพิ่นสิบ่ค่อยยาวให้แม่น้อยปานใดเนาะค่ะ นี่ค่ะ แม่น้อยก็สิดึงเอาแบบนี้นะคะเนาะเอาไปเฮ็ดให้ผู้บ่าวกินมื้อนี้ค่ะ ว่าสิอ่า เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะค่ะเนาะแม่น้อยยังคิดอยู่ว่า สิเฮ็ดบ่ได้แม่น้อยบ่ค่อยบ่เคยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะค่ะเนาะ ย่านใส่มาม่าอยู่หลายกว่านะคะเนาะหรือเพิ่นสิผัด ให้เพิ่นกินนะคะเนาะ เพิ่นก็ยังบ่ทันใหญ่เต็มที่ สี่ห้ามื้อนะคะเนาะ แม่น้อยเฮ็ดพอครั้งแรกที่แม่น้อยเฮ็ดนะคะเนาะ รู้สึกว่า เพิ่นออกมาส่ำนี้แม่น้อยก็ภูมิใจอยู่ค่ะดีใจอยู่นะคะเพราะว่า แม่น้อยบ่เคยเฮ็ดนะคะเนาะครั้งแรก ครั้งแรกที่เฮ็ดถั่วงอกนะคะเนาะสามีเพิ่นอยากกินนะคะ คือเก่าค่ะ ฝรั่งขอมา คนไทยก็จัดไปค่ะ อันใดพอเฮ็ดได้นะคะเนาะเพิ่นหาหาซื้อบ่ได้นะคะเนาะหาซื้อยากนะคะ เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเนาะค่ะเนาะฝรั่งเพิ่นเฮ็ดบ่เป็น เพิ่นก็มีแต่ซื้อเอานะคะ อ่ะแม่น้อยก็ครั้งแรกนะคะเนาะ รู้สึกว่าออกมาดีก็ภูมิใจอยู่ค่ะ ให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นนั่งยิ้มแป้นนะคะเพิ่นจะได้กินนะคะเนาะ พอแต่ก่อนแม่น้อยก็ซื้อเอาค่ะ แม่น้อยก็เพราะว่าแม่น้อยบ่เห็นแบบว่าถั่วเขียวนะคะเนาะ พอเห็นถั่วเขียวก็เฝ้าญาติเฝ้าญาติเอาถั่วเขียวค่ะ ที่แม่น้อยเอาถั่วเขียวก็บ่ได้คิดว่าจะมาเฮ็ดถั่วงอกนะคะ กินอ่านเนาะค่ะต้มถั่วเขียวนะคะเนาะ ถั่วเขียวน้ำตาลนะคะต้มถั่วเขียวใส่มันฝรั่งใส่ขิงสินะคะ แม่น้อยอยากกินนะคะเนาะ นี่ค่ะก็ได้หลายเติบอยู่นะคะ ติงตัวตัวสั่นตัวยาว ก็ออกมานำนะคะเนาะ หม้อที่สองบ่ค่อยดีปานใดค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นก็มีอยู่ต้นอวบนะคะเนาะเพิ่นก็บ่ทันสูงใหญ่เต็มที่ หากเพิ่นค่อนข้างที่จะยาวนะคะเนาะ เพิ่นแอบๆด้านข้างเพิ่นจะขึ้นสูงนะคะ เพราะว่าแม่น้อยถึงบอกว่าแม่น้อยถึงแม่น้อยก็เลยคิดว่าแม่น้อยถึงนะคะแม่น้อยคิดว่า แม่น้อยสิดึงออกทีละต้นแบบนี้เนาะคะเนาะเอาทีละต้นนะคะ ดึงเอาทีละต้นแล้วก็สิรดน้ำเพิ่นต่อนะคะเนาะ เก็บเพิ่นเอามื้อนี้ก็สิเก็บเอาเฉพาะ พอได้กินค่ะ พอได้ไปเฮ็ด ให้สามีกินนะคะเนาะให้ลูกกินนะคะ เพราะว่าเพิ่นบ่ทันต้นใหญ่ดีปานใดอะค่ะ เห็นบ่คะ เพิ่นยังต้นน้อยๆอยู่นะคะเนาะเพิ่นแบบว่าบ่ทันแบบว่าเต็มที่เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างเย็นค่ะบ้านเฮาก็แม่น้อยคือว่าอาจจะเฮ็ดเป็นเร็วนะคะใหญ่เร็วนะคะเนาะเพราะว่าอากาศบ้านเฮามันร้อนนะคะเนาะ อยู่นี้แม่น้อยก็เอาถุงคลุมครอบเลยค่ะ แต่ทำบ่ได้เปิดความอุ่นในบ้านแค่นั้นนะคะเพราะว่า ถ้าเปิดมันก็ร้อนเกินนะคะเนาะ ก็เลยแบบว่าเอานมพุ่มห้องบ้านธรรมดาค่ะ เพิ่นก็เลยแบบบ่ค่อยเป็นให้ดีปานใดนะคะเนาะ นะคะ แต่พอได้กินอยู่นะคะเนาะ แม่น้อยขออนุญาตเด็ดแป๊บนึงนะคะเด้อ เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะคะ แม่น้อยเด็ดแล้วแม่น้อยก็สิรดน้ำเพิ่นต่อนะคะเนาะ เอาผ้าปกไว้นะคะ ค่ะคือนี่คือผลผลิตของเฮามื้อนี้นะคะเนาะ แม่น้อยเก็บ เก็บกิน บ่หลายนะคะเนาะ ส่วนหนึ่งนะคะเนาะที่เพิ่นแบบว่ายาวนะคะ หวานกรอบแห้งค่ะพี่น้อง แม่น้อยก็สิแบบว่าจะเอาเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นกินมื้อนี้เนาะคะเนาะ คิดว่า สิผัด ใส่หัวหอมใส่ใส่นี่นะคะ ใส่ เห็ดหอมนะคะเนาะ เห็ดหอมกุ้งให้เพิ่นนะคะเนาะ นะคะ มีภูมิแม่น้อยภูมิใจค่ะถึงเพิ่นจะบ่ออกมาแบบว่า ขาใหญ่ยาวอวยซวยนะคะเนาะ แต่ว่า ก็เป็นที่ว่าเฮาเฮ็ดเองนะคะเนาะ ครั้งแรก เฮ็ดครั้งแรกก็ออกมาได้ส่ำนี้ดีใจนะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อที่เข้ามาชมมาติดตามมากกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อยคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ